นี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ ศูนย์อาหารก่อนค่ะ เพราะว่าตอนนี้ปางหิวมากเลย วันนี้ปางจะต้องขึ้นรถไฟขบวนที่หนึ่งสามนะ เป็นชั้นสองนั่งพัดลม จากสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ไปลงที่สถานีขุนตานค่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้ปางก็กำลังจะเดินทางไปที่อุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลซึ่งแรงบันดาลใจก็เกิดจากการนั่งรถไฟชั้นสามขบวนที่หนึ่งศูนย์เก้าไปจังหวัดเชียงใหม่ในคลิปนั้นน่ะทำให้ปางรู้สึกว่ามันมีแรงดึงดูดบางอย่างสำหรับอุโมงค์ขุนตาล
เฮ้ย ไงล่ะไงล่ะ
สถานีขุนตาลแล้วก็ดอยขุนตาลนะคะตามคลิปนี้เลยค่ะ
จังหวะมันได้จริงๆ
ถ้าใครได้ดูกันแล้วนะคะก็จะรู้ว่าทำไมปางถึงประทับใจสุดๆเลยและตั้งใจว่าถ้ากายอยากพร้อมตังพร้อมเราก็จะไปค่ะซึ่งเดี๋ยวเราจะไปทานอาหารที่ประตูสี่ด้านหน้าฝั่งทิศตะวันออกกันนะคะ
ประตูสามจะเป็นโซนที่เราสามารถซื้อตั๋วโดยสารได้นะคะ เพื่อที่จะเดินทางไปรถไฟทางไกลนั่นเอง เดี๋ยวเราจะไปรอบที่บนที่สิบสามเชียงใหม่นะคะ รอบเวลาสองทุ่มห้านาที ประตูขาออกที่ บี นะ คนเยอะนะเนี่ย ข้าวหมูแดง
สแกนของมือตรงหน้าเลยค่ะ
เฮ้ยเป็นคนชอบรสจัดเฮ้ยแต่จะจัดมาก เดี๋ยวต้องเดินทาง ตอนนี้เราก็กำลังมาใส่ยานอนหลับให้ตัวเองก่อนนะคะ อืมข้าวหมูแดงหมูกรอบเออเออขอน้ำราดเขาเพิ่มเต็มไปขอน้ำหมูแดงเขาเพิ่มมา เริ่มคลิปด้วยการกินกันเลยนะคะ ถูกต้องค่ะหกสิบบาทนะคะทุกคน เป็นข้าวหมูแดงหมูกรอบแบบ เฮ้ย หมูไม่ธรรมดานะทุกคน ใช้ได้ แนะนำนะ ร้านนี้แนะนำเลย น้ำอร่อยมาก
สำหรับการเดินทางครั้งนี้ปางก็วางแผนไว้ว่า สาม คืน สอง วัน คืนแรกเราก็จะนอนบนรถไฟแล้วก็ไปเช้าที่สถานีขุนตาล เดินขึ้นอุทยานแห่งชาติวางของในที่พักแล้วก็เดินตะลุยตั้งแต่ยหนึ่งถึงยสี่ กลับมานอนที่บ้านพักเตียงนุ่มผ้าห่มหนาหมอนยางพาราแล้วก็น้ำอุ่นกับบ้านพักอุทยานแห่งชาติ หนึ่ง คืนและเช้าวันที่สองก็เดินเที่ยวน้ำตกตาลเหมยศึกษาเส้นทางธรรมชาติอีก สามพัน เมตรและขากลับก็กลับมานอนบนรถไฟตื่นเช้าไปทำงานกันต่อค่ะ ไม่งงกันเนอะ แต่ถ้าเกิดงงอ่ะเดี๋ยวปานจะสาธิตวิธีการจองตั๋วรถไฟแล้วก็ที่พักก่อนที่เราจะไปเดินเล่นแล้วก็ขึ้นรถไฟกันนะคะ เริ่มต้นดาวน์โหลดแอปพลิเคชัน เอส อาร์ ที ดี Ticket มาก่อน และเราก็เข้าไปในแอปพลิเคชันจองตั๋วรถไฟ เปิดไปกลับ เลือกต้นทางเป็นสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรและปลายทางเป็นขุนตาล เลือกวันเดินทางไป และเลือกวันเดินทางกลับ ปางเลือกขบวนที่ หนึ่งสาม ออกตอน สองทุ่มห้านาที แล้วก็ถึงขุนตาลตอน เจ็ดโมงสามสิบสองนาที แล้วก็ขากลับเลือกเป็นขบวน ห้าสิบสอง ออกจากสถานี สิบหกนาฬิกาห้าสิบนาที แล้วก็ถึงกรุงเทพตีห้าสิบนาที เลือกนั่งพัดลม สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท และก็เลือกขากลับเป็นนอนนะคะ ชั้นล่าง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบสี่ บาท อันนี้เป็นข้อมูลผู้จอง เลือกที่นั่ง ปางเลือกเป็นเบอร์ สามสิบสาม และเลือกนอนเป็นเตียงล่างนะคะ อันนี้ตัวอย่างเป็นเลือกเบอร์ ยี่สิบแปด หลังจากนั้นก็เลือกส่วนลดว่าเราเป็นผู้ใหญ่หรือว่าเด็ก ถ้าเด็กก็จะมีส่วนลด อันนี้ก็จะเป็นรายละเอียดการจอง แล้วก็ยอดรวมก็คือ หนึ่งพันสองร้อยสิบแปด บาท ยืนยันเลือกช่องทางการชำระเงินให้กดใช่ และก็เลือกชำระเงินด้วยวิธีทั้งเดบิตแล้วก็เครดิต จะได้รายการจองแล้วก็ตั๋วแบบอิเล็กทรอนิกส์แบบนี้ แล้วก็แคปรูปเก็บไว้ก็ได้นะคะ เผื่อระบบมันล่มเนาะ
อยากกินขนมปังอะไรแบบครีมครีมที่มันแบบ อ้วนๆ อ้วนๆไขมันไขมัน ครีมครีม กินดึกไม่เป็นไรมั้ง
ณสถานีกลางกรุงเทพอภิวัตรเนี้ยปางก็ได้เดินสำรวจรอบๆแล้วนะคะว่ามีร้านสะดวกซื้อของกินของใช้ร้านค้าร้านของฝากแล้วก็ตู้กดสินค้าอัตโนมัติ แต่อันที่จริงแล้วอะขบวนหนึ่งสามเนี่ยมีตู้เสบียงนะ แต่ปางก็อยากจะซื้อของที่อยากกินอะสำรองไว้ก่อนเพื่อความชัวร์เช่นพวกขนมปังแล้วก็ของที่ไม่เสียระหว่างการเดินทางนะคะ
มาก เป็นตู้ที่ตกแรงมากลูก เฮ้ยน่ากิน เฮ้ยนมกาแฟก็อยากกิน สนุกกับการช้อปปิ้งมากตอนนี้ กินไปด้วยเหรอคะ อ้าว นี่นี่กดตรงนี้ นั่นออกนะ
อันนี้เราอยู่ชั้นสองใช่ไหมลูกเขาเรียกชั้นสองไหม
ชั้นหนึ่งนะ
ชั้นหนึ่งเหรอ
ใช่ชั้นชั้นพื้นดินแล้วค่ะอันเนี้ย
อ้าว
ใช่ตรงประตูนี่ค่ะ ประตูสิบ
ประตูห้าอยู่
ประตูห้าไปทางนู่น ค่ะ
ไปขอนแก่นไปขึ้นตรงไหนก็ยังไม่รู้เลยเนี่ย
ถ้าเกิดเป็นรถไฟทางไกลจะขึ้นโซนนี้หมดเลยค่ะ
ตามรปภก็ได้
ใช่ใช่ ตอนนี้ก็ ข้าวของพลุงพลังเลยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะนั่งพักแล้วก็จะกินไอ้พวกเจ้านี่แล้วนะคะที่เหมาะๆแหละ ครีม ไม่ได้นะ เอาล่ะทุกคนเรากำลังจะขึ้นรถไฟแล้วนะคะ เดี๋ยวจะให้เขาตรวจตั๋วแล้วค่ะ นี่ดูก่อน
เรียบร้อยค่ะบันไดเลื่อนซ้ายนะคะ
บันไดเลื่อนซ้ายฮะ ขบวนที่สิบสามคันที่ เจ็ดประเภทนั่งเลขที่สามสิบสามไว้ เหมือนเหมือนขึ้นคนสุดท้ายอะเธอ ไปไปไปอย่างเฟี้ยว
หลังจากที่ปางได้ขึ้นรถไฟมาแล้วนะคะ ก็ได้เริ่มสำรวจที่นั่งของตัวเอง รถไฟชั้นสองนั่งพัดลมเนี่ย เก้าอี้ก็จะเป็นเบาะหนังสีดำ
ฟิวฟิว
มีโต๊ะวางอาหารแล้วตาข่ายวางของและเบาะปรับเอนได้
มีคน วางของแล้ว
ซึ่งเราก็ทำไม่เป็นอะนะ ก็ได้เธอคนนี้แหละมาช่วยแนะนำวิธีการใช้ ดึงที่ปรับแล้วก็กดเบาะลงไปนะคะ สำหรับเธอคนนี้มีชื่อว่ามารีน เป็นนักท่องเที่ยวท่องโลกชาวฝรั่งเศส ที่จะอยู่กับปรางไปจนถึงสถานีขุนตาลเลยนะคะ
ไปแล้วนะฮะ
ในส่วนการถ่ายครั้งนี้เราขออนุญาตมารีนเรียบร้อยแล้ว แล้วดูเธอจะชอบซะด้วยสิ
ก็เป็นเวลาสองทุ่มสิบเจ็ดนาทีนะคะต้อง ดอนเมือง เอาจริงๆนะ ตอนเนี้ยร้อน <laughs> ไม่รู้จะแต่งตัวมาให้มันร้อนทำไมเนี่ย แรกๆอ่ะ เราว่านะ ก็แต่งตัวบายๆมาก่อน อืม ก็ค่อยเดี๋ยวเอาเสื้อผ้าไปเปลี่ยนอะไรอย่างงี้ดีกว่านะคะ ขึ้นที่สถานีดอนเมืองเยอะเลยนะคะ วัน ถ้าดูตามกำหนดเวลาเนี่ยขบวนรถไฟเนี้ยจะถึงดอยขุนตาลประมาณ เจ็ดโมงครึ่งหรือใช้เวลาประมาณ สิบเอ็ดชั่วโมง ยี่สิบเจ็ดนาที หรือว่าประมาณ สิบเอ็ดชั่วโมงครึ่งนั่นเองนะคะ เราก็จะอยู่กับที่นั่งอันนี้เบาะแบบนี้ไปเรื่อยๆ นี่เรายังไม่ได้ทักคนข้างๆเลยนะคะ แต่เราเชื่อว่าเขาน่าจะฟังไทยออกบ้าง ชาวต่างชาติแต่งตัวสบายๆมาก ดูนะคะ <laughs> ประมาณนี้ตกใจแล้วค่ะอ้าวเรียกแค่นี้เองเหรอ <laughs> ประมาณนี้ วันนี้ประภานีนะคะ เหมือนเลือกฝั่งผิด เฮ้ย แต่เหมือนตั้งกล้องฝั่งนี้ก็สวยดีเหมือนกันนะคะเนี่ย
ออกเกือบลืมแนะนำวิธีการจองบ้านพักเช่าเต็นท์หรือเช่าพื้นที่กางเต็นท์กันนะคะ เริ่มต้นจากเข้าแอปพลิเคชัน Google และพิมพ์จองที่พักอุทยาน สมัครสมาชิกให้เรียบร้อยแล้วกดเข้าสู่ระบบ กรอกบัตรประชาชนและรหัสผ่าน หลังจากเข้าระบบแล้วเลือกเมนูจองที่พักและบริการ เลือกจองตามที่ต้องการเลยค่ะ หลังจากนั้นเลือกอุทยานที่จะพัก เราเลือกขุนตาลเนาะ วันเข้าใช้บริการและวันออกเลื่อนดูรายละเอียดในทางขวาแล้วก็เลือกรายการที่ต้องการการจอง ก็จะเห็นแต่เป็นตะกร้านะคะ เลือกวิธีการชำระเงิน กดบันทึก ดาวน์โหลดใบแจ้งชำระ และต้องชำระภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง และเก็บสลิปที่ชำระเอาไว้ยืนยันเข้าที่พักค่ะ
ก็ ห้องน้ำนะคะ และ
และสำหรับคลิปนี้ปางก็ไม่ได้ลืมข้าวของหรืออะไรเลยนะคะ ยกเว้นอย่างเดียวคือปางลืมซื้อน้ำดื่มมาค่ะ แล้วเนี่ยตอนรุ่งเช้าเนี่ยห้องน้ำอันเนี้ยไม่มีน้ำนะคะ น่าจะเป็นเพราะว่ารั่วแหละ ก็อยากให้ซื้อน้ำเผื่อกันไว้นะคะ
ล้างหน้าเสร็จแล้ว สวัสดีค่ะ บ้านข้างโน้น เป็นนักเดินทาง แต่ยังไม่ได้ถามว่าจากที่ไหน ข้างหลังเป็นเจ้าหน้าที่ มีอะไรแนะนำไหม หน่อยเลยที่พี่แนะนำเลยเหรอ รถคันนี้มีตู้เสบียง จะปิดประมาณสี่ทุ่มสี่ทุ่มครึ่งนะคะ แล้วก็เปิดประมาณตีห้าช่วงลำปาง อันนี้เรานั่งขบวนที่สิบสามนะ เดี๋ยวคืนนี้นอนก่อนดีกว่ามั้ง แล้วก็เดี๋ยวเราก็จะมุดอุโมงค์ขุนตานกัน แล้วก็ไปโผล่ที่ขุนตาน ประมาณนี้ ไปเลยโอเคปะ ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว see you เอ้ยไม่ใช่ good night บ๊ายบาย
เออปางก็กะว่าจะนอนอะนะ แต่พอดีว่าไปทักทายเพื่อนข้างๆเสียก่อน ก็เลยเกิดเหตุการณ์
ไว้ไหม
เราจะเวิร์กช็อปวาดรูปกันนะคะทุกคน
มารี มารีน่ะปราง สมบัติของมารีนะคะ ว้าวเต็มไปหมดเลย
และเอาจริงๆนะการทักทายของปรางเนี่ยก็ไม่ได้ถามว่า what is your name อะไรอย่างนี้ คือเป็นภาษาอังกฤษแต่ปรางค่อนข้างง่อยเลยนะคะทุกคน และการพูดคุยประโยคแรกปรางก็พิมพ์ใน Google Translate แล้วพิมพ์ผิดซะด้วยดูสิ ปรางพูดว่าพูดมาจากประเทศอะไร What country are you speaking from ตายแล้ว กลายเป็นว่าหน้าเนี่ยมาจากฝรั่งเศสก็ไม่ค่อยเข้าใจภาษาอังกฤษ หลังจากนั้นปางก็ดาวน์โหลดตัวแปลภาษาเป็นภาษาฝรั่งเศสนะคะ ก็ทำให้เราพูดคุยกันดีขึ้น แต่ก็ไม่รู้ว่าไอ้ที่แปลไปอ่ะมันถูกหรือเปล่า เอาเป็นว่าตอนนี้เราเข้าใจกันได้ แล้วก็มานั่งเวิร์กช็อปวาดรูปกันบนรถไฟกันนะคะ
สวยค่ะ เหมือนจะตาย มา เราจะเสร็จแล้ว เราจะลงทรายแล้ว ทรายแล้วเหมือนจะตาย เขาจะน่ารัก
เอาลพบุรีนั่ง
First kiss เขินนะเนี่ย
มารีน่าบอกว่าวัฒนธรรมของชาวฝรั่งเศสนี่ก็จะทักทายด้วยการแบบหอมแก้มกันจากขวาไปซ้ายหรือว่าถ้าเกิดรู้สึกว่าอยากจะขอบคุณก็จะเหมือนแบบเออเหมือนหอมแก้มกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นวัฒนธรรมที่แบบน่ารักๆนิดนึงเนอะแต่สำหรับเราอะเรารู้สึกเหมือนแบบว่ามันได้มีโอกาสได้ใกล้ชิดกันเนอะเอออารมณ์แบบว่าเฮ้ยถ้าเราไปทำกับคนที่เราแอบชอบเพราะว่าอ้างว่านี่คือวัฒนธรรมของฝรั่งเศสนี่เราก็คงแบบเนียนๆเหมือนแป๊ะอั่งอะเนาะ
อืมเออโอเค ก็อยากไปทำกับคนอื่นบ้างจังเลย เออ เอ๊ะ ก็ กำลังคุยเรื่องว่าฝรั่งเศสเขาจะหอมแก้มกันนะคะ แล้วประเทศไทยยังไม่ค่อยชินเออแต่เรารู้สึกเหมือนการแปะอ่างแต่แบบเหมือนเนียนๆอยากรู้จักเนี้ยเราก็แบบ ขอขอหอมแก้มหน่อยเนี้ย
ออยมาจากฝรั่งเศสเหรอ
ฝรั่งเศส ไปไหนนะคะเมื่อกี้
ไปขุนตาลครับ ขุนตาลใช่ไหมเออ
ไอ้กิน
ทำเพจอะไรอยู่อะครับ
ชื่อปางค์ไปคนเดียวอะค่ะ
ปรางค์ไปคนเดียว
ใช่ YouTube ได้
ปรางไปคนเดียว
รบกวน กดไลค์กดแชร์กด subscribe กัน น่ารักมาก
ปรางกับมารีน่าเนี่ยเขาเรียกว่าคุยกันเอามันเลยนะคะทุกคนแล้วก็ตอนเนี้ยเราก็อยากได้นั่นตอนแรกก็นึกว่าเป็นแค่พวงกุญแจนะแต่จริงๆแล้วก็คือเป็นเหมือนแบบพวงมาลัยอ่ะขอดูแล้วก็เขาก็เลยให้เราแหละแต่เรารู้สึกว่าเราควรจะแบ่งกันคนละครึ่งนะเป็นความประทับใจของทั้งสองกระเป๋าว่าเราอ่ะเคยเจอกันแล้วเราก็เป็นเพื่อนกันอะไรอย่างนี้แน่
แต่เราชอบอ่ะมันน่ารักจัง นี่ ตอนนี้เวลา เที่ยงคืน
รู้สึกดีใช่ไหม
สิบนาทีนะคะปัง นครสวรรค์จริงจังอีกครั้ง
และประมาณเที่ยงคืนเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นเวลาที่ดีมากๆเลยนะสำหรับการพักผ่อนแน่นอนค่ะ พรุ่งนี้ปางก็จะต้องขึ้นดอยนะปางก็เลยรีบพักผ่อนกันสักนิดนึง แต่ว่าก็ตื่นกันเป็นระยะระยะ เที่ยงคืนตื่นที ตีหนึ่งตื่นที ตีสองตื่นที ตีสามตื่นทีแต่ว่ามารีน่ะเขาไม่หลับเลยนะ
เต๋
เขาอ่านหนังสือเด็กสาวอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีที่ท่องโลกนะ แล้วเดี๋ยวปางอ่ะก็จะตื่นตอนตีห้าเพื่อเตรียมตัวนะคะ
ก่อนแล้วนะ ที่ตื่นเช้า เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนได้ดูกว่า โนเวล่า เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีก่อนจะถึงสถานี ขุนตาลเราก็จะต้องลอดอุโมงค์ก่อนนะฮะ อุโมงค์มีความยาว หนึ่งจุดสาม กิโลเมตรเท่านั้นเองฮ่า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ปามาขึ้นดอยขุนตาล ไปเดี๋ยวเราจะเตรียมลงกันแล้วนะคะทุกคน อู้ <laughs> น้องหมา คุณลูก bye bye นะ มาเรีย bye bye
และตอนนี้ก็เป็นเวลา เจ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที เราใช้เวลาเดินทางกับรถไฟด่วนพิเศษขบวนที่ สิบสาม ตั้งแต่สถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ตอน สองทุ่มห้านาที ถึงสถานีขุนตาลใช้เวลาการเดินทางราวๆ
ไปชั่วโมงประมาณ
สิบเอ็ด ชั่วโมง สี่สิบห้า นาทีเท่านั้นเองค่ะ ก็ถือว่าเป็นการเดินทางที่มายังอุทยานแห่งชาติที่มาง่าย สะดวก ไม่ต้องใช้รถส่วนตัว และราคาค่าตั๋วก็หลักร้อยเท่านั้นเอง แต่ทั้งหมดเนี้ย การเดินทางเท่านั้นนะคะ ยังไม่ได้เริ่มพิชิตการเที่ยวอุทยานแห่งชาติดอยขุนตาลจังหวัดลำพูนลำปางกันเลยค่ะ เราต้องเดินทางจากสถานีขุนตาลหรือเหมารถไปที่อุทยานแห่งชาติราว หนึ่งจุดสาม กิโล หนทางและเส้นทางจะเป็นอย่างไร รอติดตามในคลิปต่อไปนะคะ